เห็นนะไฟพอ
พอ
เริ่มครับ
เริ่มก่อนละ
แต่ เห็น เออ บ้า โอเค ตัดการคิดหนึ่ง
เริ่มก่อน ศูนย์ผ่าน
อ่ะไม่เปิดไม่พูดเปิดทีด้วย
ไม่พูด
เพราะเทิร์นจั่วครับ ลงคนนี้เป็นแข่งแคนเซิลครับแล้วก็ลงคนนี้คนนี้บอกว่า2,300ห้ามบอกผ่านเลย
ลง แล้วก็ลง นี่ลงมาเปิด5หยิบคอร์ด5ขึ้น1ใบ ถ้าหยิบต้องทิ้ง1มาเลยครับ
เอาเทิร์นจั่วครับ เอาไงดีนะ ดันคนนี้ขึ้นไปครับ คนนี้เหมือนกันครับ2,300ห้ามบล็อก คนนี้ครับลงมาตัวหนึ่งทิ้งหนึ่ง ตัวหนึ่งครับ นี่เป็นช่องหนึ่ง
ตีเลยใช่ครับ
ไปนี้ครับ
เริ่มบนเป็นสเตป
ผ่านเลย
เสร็จแล้ว3 action ลง จุดหนึ่งที่หนึ่ง ทิ้งหนึ่ง
โอเค
เพราะถ้าบนกระดานไม่มีปัญญาเอามันเป็นบอล ลง ผ่ เลยครับ
ทำอะไรได้บ้างเลยสองคนนี้
คนนี้มี Impact ครับ แล้วก็ยืน 4,000 เฉยๆผ่านแล้วครับ
โอเคครับผมจัวครับ เอาไงดี ลงคนนี้ครับผมโรยา เลทเลยครับผม คนนี้บอกว่าเมื่อเลทมาครับผมจะเลือก2เทคระหว่าง ลงตัวคอร์ส2แล้วก็1 action หรือต่ำกว่าจากในดอกครับผมลงมาสนามหรือว่าจะบวกพัน impact ครับผมผมขอเลือกเป็นเทคขุดแล้วกันครับ นี่ลงมาครับผมลงมาตัวหนึ่งที่หนึ่ง ทิ้งเป็นใบนี้ครับ จากนั้นเลทครับผม คนนี้บอกว่าเมื่อเลทมาครับผมจะเลือก1คนบวก2,000แล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีคอร์ส2หรือต่ำกว่าครับผมจะจับ active เลือกเป็นคนนี้ครับผมบวก2,000ก็จับ active ครับ แล้วก็เทคคนนี้บอกว่าเมื่อตายครับผมจะต้อง take dam 1 dam โอเค เอาชิโร่แสบตีก่อนเลยครับผม4,000
เข้าเลยครับ
ใบนี้ครับ
ไม่มี trigger
นี้ครับ4,000
เข้าเลยครับ
ใบนี้ครับ
ไม่มี trigger
โอเคครับผมตามด้วยคนนี้ครับผม5,000
อ๋อคนนี้บวกพลังด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่โอเค
เข้าเลยครับ
ใบนี้ครับ
ขึ้นมือ
โอเคผ่านเลย
นี่ครับใช้ skill แล้วก็2อุปกรณ์หนึ่งใบจากหลุมขึ้นมือ เลทครับ
ครับผม
เลทมาจุดหนึ่งครับ แล้วก็ลากเพื่อนได้คนหนึ่ง ลากเป็นคนนี้
โอเค
แล้วก็เลทไปตัวหนึ่ง จุดหนึ่ง แล้วก็ลากครับ คนนี้ถ้าไม่มีบอลอยู่มันไป2เกมนะครับ มันเลยเลทได้
โอเค โอเค
special ครับ ยิงชิโรโยชะ
เรือแตกสลาย
Battle เลย เอา4,000
ตัวไหนตีก่อนดี
เอา Impact ตีก่อนแล้วกันครับ
ได้ เข้าเลยครับ
บนเลยครับ
ใบนี้
ไปนู้นไปนู้น
อ๋อใบนี้ โอเค ปึ๊บบอร์ดครับ
โอเค Impact ครับ
เข้าเลย
ไปบนเลย
ใบนี้นะปึ๊บ final ครับ
4,000
เข้าอีกรอบหนึ่ง
ไปบนเลย
เฮ้ย คัลเลอร์ครับผม ขุดใครดี ขุดเป็นคนนี้แล้วกันครับ คนนี้บอกว่าเมื่อลงสนามครับผมจะลบอีกฝ่าย1,000แล้วก็ถ้าเมื่อจากสนามจะลบฝั่งเรา1,000ลบคนนี้1,000ครับผม
ผ่านเลยไม่เข้าแล้ว
เข้าเทิร์นผมครับ จั่วครับ Extra Draw เรียบร้อย หลังบิด หลังบิดแล้วครับผมจังหวะนี้ แหมต้นเกมมากไปหน่อย งั้นก็ คนนี้ครับผม ตีเลย ตีครับ
พวกนี้3,000 3,000 3,000ใช่ไหมโอเค
ใช่ ตามท่าเลย
บล็อกเลยบล็อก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 
โอเค ผ่านเลย
ก็เทิร์นจั่ว เอ็กซ์ตร้าดอแล้วกันครับเอ็กซ์ตร้าดอ
โอเคครับ
โอเค ดันขึ้นไป
ดันน้องนี้ขึ้นมา
ลงเป็น0บาจิระ แล้วก็สเตปครับ ถ้าเดิมเลย Impact
เข้ามา
บน
เฮ้ย
เลยทีเดียวเชียว
บอยครับผม
Impact เลย
เข้าเลย
บน
เฮ้ย เก็ตครับ
โอเค 4,000
4,000
คนนี้ 2,000
ยากเลย ลาวุ่นเลยทีนี้ เอาเป็นคนนี้บล็อกเลยกันครับ
โอเคครับ
แล้วก็ลบพันคนนี้
ผ่านเลย
โอเค เข้าได้ผมจั่วครับ <laughs> เอ็กซ์ตร้าดอครับผม เฮ้ย ยังไม่มานะครับผม แห่ไปหน่อย โอเค เอาไงดี เราจะตายแล้วนะ งั้นดันขึ้นไปแล้วกันครับผม ไป Impact Cancel กัน โอเคครับผม ตีครับ 4,000
บล็อก
เหลือตีหมดผ่านเลย
ข้อเทิร์นจุดหนึ่ง เอ็กซ์ตร้าดอแล้วกันครับเอ็กซ์ตร้าดอ
โอเค
เป็นงานสเตทแท็บครับ เดี๋ยวนะ อ่ะใช่
ใช่
จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งครับจั่วหนึ่งแล้วก็ทิ้งหนึ่งใบทิ้งเป็น อ่ะไปนี้แล้วกัน แล้วก็ใช้ skill ครับ
ครับผม
นำลงหลุมแล้วก็ขุดคอสองตั้ม ขุด ลินขึ้นมือ ศูนย์ แล้วก็ ride ride มาจั่วหนึ่ง แล้วก็ลากมือที่เป็นคอสองต่ำ ลากเป็นลิ้นแล้วก็ถ้าบนการไม่มีบอลนี่ครับจะเอาเขากองมาเป็นบอลได้แล้วก็คนนี้เปิดห้า เปิดห้า เปิดห้าหยิบคอร์ห้าขึ้นหยิบเป็นลินครับผม เดี๋ยวเรียงใต้กอง
แตกสลาย
แล้วก็หยิบมาทิ้งมือหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง battle เลย
เข้ามา
เอา ตียังไงดีนะเอา Impact ตีก่อน
โอเคเข้ามาก่อน
เชิบบนครับ
เฮ้ยเป็นโอ้โหบอร์ดครับผม ตัวเล็กอยู่ในแดมหมดเลย
ตีครับ4,000
ตัวนี้บล็อกครับ
แล้วก็4,000
บล็อก
แล้วก็แคนแล้วก็ Impact
โอเค cancel impact ครับ
อันเลย
โอเคเข้า turn จัว เราจะแก้เกมยังไงดีณจุดนี้ เอ็กซ์ตร้าดอครับ ลงคนนี้
โอเค
ตามไม่ทันแล้วอะ
ตามแน่แล้วตีเยอะเกิน
จริงแตกสลายฮะมุง ลงคนนี้ครับเดี๋ยวทิ้ง
ไปที่
เราทิ้งอะไรไปก็ไม่น่าจะมีผลแล้วล่ะ <laughs> จังหวะนี้
เพื่อ
แตกสลายตีครับ สี่พัน
บล็อกครับไม่ให้แดม
ผ่านเลย
เส้นจัว เอ็กซ์ ดันน้องคนนี้ขึ้นไป แล้วก็ สเตะครับตัวหนึ่งทิ้งหนึ่ง
ครับผม
ก็ลงคนนี้ เป็นดอแล้วก็ลงคนนี้ตัวหนึ่งทิ้งหนึ่ง
โอเค
ทิ้งหนึ่งก็เอาไปทิ้งมาเป็นบอท ไปเลยทิ้งแค่นี้แหละเขาทรมานจะตายแล้ว4,000อีแม็ก
เข้าเลย
บน
เชื่อแตกสลาย โอเคครับ
เย่
จบกันไปแล้วกับคลิปบิ๊กหนึ่งคลิปนะครับผม
ปิด
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ